สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ พี่น้อง
มาใส่บ่นี่
พาไผมาเนี่ยพวกน้อยค่ะ
โอ้ยมาหลังคุณนายสวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะแม่ บ๊ายบายสวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องพี่น้อง เมื่อนี้พี่น้อง พอดีมาเบิ่งแบบบ้าน นี่นะครับ เสร็จแล้ว
มาเบิ่งแบบหลังคาเบิ่งมาเบิ่งแบบบ้าน
เออมาเบิ่งแบบบ้านมาเบิ่งแบบหลังคาแบบแบบสีบ้านน้ำนี่สินะว่าเขาสิเฮ็ดประมาณนี้ สีหลังคานะครับพี่น้องผู้ดีทรงทรงหาสร้างแหละมันสีมันผิดเพี้ยนไปเนาะ
อ่ะอ่าขันสิพอดีงามหนึ่งสองสามสี่
อ่า
เพิ่นก็เอาหาค่ะเอาบ่ทันได้เฮ็ดก็สิเฮ็ด
เออสุดยอด
ได้เยอะมั้ง
เพราะว่าเราจะเอาหลังคาแบบแบบเรียบนะพี่น้องเนาะเปลี่ยนเป็นแบบเรียบไปไปต้องไปเบิ่งมัน
ไปลูกไปเบิ่ง ไปลูก
ต้องไปขอเบิ่งเฮียนเพิ่น
โอ้มันจะสีเบิ่งอยู่ตัว
เออ
ช่างนี่แหละ
สร้างที่เพิ่นสิไปเฮ็ดให้เฮาครับเป็นสระเพิ่นเฮ็ดนี่หลังนี้นะ อืมครับผม ยอด เพิ่นขึ้นแล้วบ่นี่ เฮ้ยเอาเพิ่นมาขึ้นน้อยเนาะ
มันอยู่แล้ว
เพิ่นอยู่เอาเพิ่นอยู่แล้วบ่ คือ
เนี่ยของเขาอยู่นี่ล่ะข้างล่าง
โอ้เพิ่นอยู่ตัวนี้
อ๋อ
อ
มันมันืย่อยอ่ะใช้บ่
มได้กาใช่ล่ะ
คนบ่มีมีคนอยู่
เจ้าของเฮียนเพิ่นใช่ล่ะ เฮาเบิ่งแบบหลังคาพี่น้องว่าเบิ่งสีหลังคาอยู่ได้สีนี่นะ มันเป็นตรงกับเฮาสเปคเฮาบ่นะครับพี่น้อง เจ้าของเฮียนมันอยู่ไสเนาะ
แต่ละสามขันเข้ากับที่เที่ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปหาเจ้าของเฮียนมาก่อน
เจ้าคนอยู่ไส
เพิ่นนี่เกือบเพิ่นอยู่นี่
ย่างหาเพิ่นเพิ่นอยู่พวก
บ่ มาขอเบิ่งเวียมาขอเบิ่งเฮียนครับ เออใส่เนาะ เพิ่นอยู่บ่เนาะสร้างมีแต่สร้างได้อยู่
โอ้มีแต่สร้างนี่
อ่าเพิ่นบ่อยู่ดอกนี่
แต่ตอนเฮียเพิ่นอยู่วะค่ะ เพิ่นบ่อยู่ดอกนี่
เจ้าของเฮียนเพิ่นบ่อยู่บ่ครับ
บ่อยู่บ่อยู่เบิ่งรถ
อะไรครับ บอกว่าผมมามาขอเบิ่งเฮียน แบบเฮียนนะเสีย มาขอเบิ่งสีหลังคานะครับ พอดีคุยกับสร้างเพิ่นแล้วมันส่งหากันโทรศัพท์มันเปลี่ยนสีไปเลย มาเลยมาขอเพิ่นว่ามาเบิ่งหลังนี้ที่แหละเพิ่นเพิ่นสร้างไว้นะสร้างนำกันนะครับ มาขอเบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งโลดเพิ่นว่า โอ้ยแม่เจ้าคือสิขึ้นสูงอะไร
เอาสาม
สูงโพด
มันบ่ไหวดอก
ขันนั่นล่ะ สามขันเนาะ
เหย้าอีหลีสามคันพอดี
เออสามขันกันที่เที่ยงนี่มันบอก
ถ้าสามขึ้นแล้วก็ปวดขาไอ้แม่น่ะ มันขันสูงปะนี่
หายคันกันเสีย
สีหลังคาไหมโอ้ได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 ้
เออมันจะ เขาเจ้าบ้านมาอยู่มั้ง บ่ดอก
แต่มาอยู่
แล้วเขาก็เฮ็ดแล้ว
เข้าได้หลังใส่สร้างอยู่หันข้างๆ เฮียนเรา
สร้างก็สิเป็นหยัง
ตาพอแม่
นี่ละแล้วว่านี่ละเฮียนเรา
บ่อันนั้นเขาเจ้าต่อออกมาในนั้นต่างหาก
เอาบ่
บ่แม่นสร้างอันนี้อันนี้สร้างที่เราจะเอาคือมีแต่ตัวเรือน
อืม
โอ้สามห้องพุ่นตอนนี้ข้างข้าง
เออ
เอาตรงนี้ก็งามเด้อล่ะ
บา
อืม
<laughs> บา
ของเราเฮ็ดกันนี่เด้อยาย บ้านเราบุญเราสองห้องเรือนพุ่นเด้
เสียมเข้มเลยแหละ
แต่ว่าทางนี้สามมาทางนี้สองบ่
แต่ว่าทางนี้เรามันสองแต่ว่า ยาวมัน
นี่อากาศพี่น้อง ฮะเบื้องหลัง
อันคือใหญ่
ว่ามีเหลือบ่มีเหลืออันแตกโยนไว้นี่บ่กระเบื้องไหม
อ๋อก็เนี่ยเราก็แล้วตัวนี่เพิ่นบ่ได้ขึ้นอยู่อยู่
ยังยังขึ้นอยู่ยังว่า
เพิ่นบ่ให้ได้มาล้างมาทำความสะอาดอยู่
เออ
โอ้มันก็แล้ว เฮียนทนายนี่บ่แล้วว่าเฮียนทนาย โอ้นี่เพิ่นต่อคู่ออกมา
โอ้สีกระเบื้องไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สีนี่แหละได้อยู่ โอ้มันตัวออกมาอีกตัวนี่ อ๋อ โอ้ย ถึกใจละบานสีมาเบิ่งสีกระเบื้อง <laughs> เอาที่เลยเฮาก็ได้ ได้เด้ ขึ้นแล้วกันเนี่ย
สีมันไม่ออกสีน้ำตาลอ่ะ
เพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นบ่อยู่
โอ้ยังแจ๋วเลย
มันก็บอกสีดำหมด
ข้างในบ่ได้
เออ
แม่รอก็เจ้าอัน
เนาะเพิ่นมาอยู่
ของนอนนั่นนี่สองห้อง
แต่ว่าอั่นห้องเรากว้างกว่าห้องเราเดะนี่
เออเดี๋ยวไปเบิ่งสีเบิ่งหยังท่าเนียบบ่
บ่สามเมตรกว่าบ่ติ
มาเบิ่งนี่เพิ่นท่าเนียบ
ห้องเก่าละ ห้องคนน่าจะยี่สิบแปดหรือเปล่า
โอ้ยสีหนอกไปไร
สามเมตรบ่
ซ้ำเฮาไว้ ว่าข้างๆซ้ำเฮาบ่
นี่เดสีกับ
บ่เราห้าเมตรกันเดะเนาะ
ใช้สามเมตรซ้ำใดอันนี้เมตรนี่
อันนี้สามเมตรกับห้องนึงสาม
เดี๋ยวสีลังคา
อ๋อ
เมตร
ใช้ดู
สีลังคา
แต่ว่าเรือนบ่มีห้องนอนเนี่ยมีแต่ห้องโถง
เออ
อ๋อนั่นเราเฮ็ดห้องนอนนี่ห้องนอนหนึ่งห้องนอนหนึ่ง สองห้องนอน
โอ้ย ได้การอยู่
มีห้องโถงนี่
อ๋อนี่บันไดอยู่นี่
ห้องโถงสองห้องเรือน
นี่แม่บันไดอยู่นี่
นี่เป็นห้องนอน
โอ้ห้องโถงเป็นโอ้นี่เป็นห้องโถงบ่นี่
นี่บันได
มันบ่อยู่ไปเบิ่งทางในบ่ได้
อืมบ่หยังล่ะ
มืออื่นจังมาแม่
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันมาติ
แม่มันเพื่อนแม่หยุดบ่
หือ
น่าจะมา
สีก็ได้เด้อสีก็นี่ล่ะสีโทนสีแบบแบบเรือนเราเดียว
ใจไป
แบบบ้านเรา
สีหลังคาไอ้นี่
โอ้นี่มันเป็นห้องโถง
สีทานสีหลังคา
คะแนนแม่คืนไป
ห้องนอนสองห้อง ห้องนอนสองห้องแล้วก็
กันแม่เห็นมันหาแม่คืนไปแม่ได้แบบนั้นด้วย
โอ้บ้านหลังงามอยู่ซิ งามอยู่
อืม
เอามองนี่ล่ะที่เราส่งให้เบิ่งล่ะเยา
แล้วใส่เลสต้นหัวบันไดเนาะ
หือ
หัวบันไดข้างใน
อ่า แต่ว่าประมองนี่ประตูเขาจะเป็นประตู
ก็ใส่ประตูใหม่
ไม้สัก
อ๋อแม่โลกประตูใหม่
ประตูใหม่เนี่ยค่ะ
มันบ่มา มันกระตกละ
สวยดี
คือว่าเมตรหนึ่งว่าตอนนั้นระเบียงเมตรหนึ่งบ่
เออ แมน หนึ่งเมตรเด่นเรียกว่าเมตรหนึ่ง
พอก็ว่าประตูแบบนี้
แมงเบาหำ
ไม่มีความคิดพ่อ
มันคือสิเขากับเฮีย
เขาเงี้ยนะ
นะพวกคุณ
สวยงาม พอดีว่าจะเอาหลังคาแบบเรียบนะพี่น้องก็เลยมาเบิ่งตัวจริงนะครับผม ตอนแรกเขาจะแบบร่อนคือเบาแล้วผมคุยกับเมียว่าเปลี่ยนเป็นแบบเรียบนะครับ ตัวอย่างหลังคาแบบเรียบนะครับ มาเบิ่งสีมันมาเบิ่งเฉดสีมันนะครับ เพราะว่าช่าง ที่จะทำบ้านเราก็คือช่างทำบ้านหลังนี้นะครับ เป็นไงเฮ้ย
ตรงนี้แหละ
เป็นไงจอย
เขาบอกว่าเป็นของโถงสิละ
บ่เสียวจะจะขาดบันไดกันมา เอาสามบ่
ถ้าหาขันของคุณแล้ว
ฮะ <laughs> ก็ขึ้นยากอีแม่สามขันนะพอดีหาซ้ำนะ
สามขันละว่าพอดีเพราะว่าลงไปคั่วกับสิสามขันถ้าเอาหาขันลงคั่วกับสิหาขัน
เออ เออมันสูงโพดนี่อันนี้มันสูงอะโพด
ลงไปทั้งพวกอะค่ะ
ถ้าเจ้าเฮ็ดสั้นจังซี่
มันสูงอะโพด
อ๋อ
สีนี่ละงามเนาะ
อืม
ประตูเขาว่าเขาจะโลกประตูแบบนี้
อันนี้ก็สีนี่เลยขั้นใด
ไปบ้าง มาบอกปาก
จังบ่เปลี่ยน แต่สีเดียวกันกับอัน
บันไดคือบ่เราคือบ่เอาสีเดียวกันเด้อเป็นไงวะ เนาะ ผ่านประตู
ที่หลัง โอ้ยไม่กับอันนั้นละ
อืม หาบ่มีบ่กระเบื้องแล้วก็สี
เบื่อแล้วสีใด บันไดหัวหน้าบ้านนอกสีเดียวกันกับอันนี้ตัวนี้กับบันได
เออ
ยังมาเปลี่ยน
หน้าบ้านก็อันนี้เราสีเดียว ตาในเฮือนได้นั่นน่ะ ตายคือเฮือนไม่รู้
อืม
มัน
นะเอาจริง
ห้องโถงกับ ห้องโถงเขาสิซ้ำนี่ละเออ แต่ว่ามันหาเมตร หาเมตรประมาณ
แบบปั่นนะครับผม โอ้มาเบิ่งเฮียนไปแล้วเฮียนน้อยยังไปสิแล้ววะ
ที่ไป
<laughs>
เปลี่ยนตัวเดี๋ยวแล้วเนาะ
สิบเอ็ดเดือน
อ่าเดินทางกลับครับบ้านพี่น้องโอ้คนนะ
ค่ะ มันงามอยู่บ่ล่ะค่ะ
งามเนาะเนาะงามสุด เขาใช้เขาเฮ็ดแบบนี้ไปเลยแบบร่อน
มันสีเข้มจังบ่
เหี้ยมมือก็ดี
เขาอยากได้เข้มๆเอาน้ำเงินหน่อยมันบ่มีเนาะ
เออเข้มเข้ม
เอาไปแบบปิดโหลดอ่ะ
เออ ก็ได้อยู่
มันงามมาจากที่นี่
งามที่นี่งามมาแล้ว แบบนี้แหละ
สีก็งามเนาะ
เออสีงามมาแบบเฉดแบบเดียวกันเลย
ป้าบัวแบบนั้นเหรอ
ใส่เบิดใส่คือกันค่ะอ้อมเฮียนคือกันนั่นล่ะขอบหน้าต่างประตูมีเบิด
ไฟไฟฟักบัวน่ะบ่ ไฟน่ะบ่
แต่ว่าไฟนี่เขาว่าเราติดอ้อมเฮียน
เอาติดให้อยู่แบบเงี้ย
แต่ขอเราติดอ้อมเฮียน
เพราะว่าบ้านบ้านสร้างใหม่เสมอเขาราคาแบบนี้ไปแล้ว
ว่าเฮียนนี่มันบ่มีมันมืด ข่อยแล้วขอเราไว้แล้วติดให้อ้อมเฮียน
อืม
เข้ากับถามอยู่
โอเค
เป็นไงคะสวยไหม แต่ว่าเขาก็สิบ่แม่นแบบนี้ดอกเขามาเบิ่งแบบหลังคาซื่อๆ
อ่าเขาแบบราคาซื้อแต่ว่าเฉดสีเขาจะประมาณนี้สีแค่ไหนเนาะ
แม่น
ตามแบบมันนะ
เดี๋ยวค่อยมารอชมอีกทีนะคะว่าจะเป็นแบบไหน
โอเคจ้าพี่น้องมาขอพี่เจ้าของเฮียนกับอยู่หรอก
นี่
มองนี่นะเออกับห้องนอนนี่มาอยู่ทางนี้นี่ เป็นกระจกแม่นกระจกใหญ่จริงๆ เรื่องกระจกนั่นเสือของ
เขาว่าห้องนี่สลับกัน สองสั้นอยู่ทางพุ่นนะ
ประมาณทางนี้
สั้นหนึ่งอยู่ทางพี่
เพราะว่าเขามาไว้ทั้งกี่บ่ได้ได้หัวมันนอนห้องมันเป็นทั้งกี่บ่ได้อยู่ที่ตะเวนตกเพราะว่าแดดบ่ได้แค่ว่าเฮ็ดทางกี่ละ
อืม โอเค ลาพี่น้อง
ไปทางไหนเพราะมันบ่ได้เฮ็ดหนูนอนอยู่นี่
เอาเฮียนเพิ่นบ่ได้ เออไปเฮ็ดห้องนอนทั้งพุ่นเพิ่นก็สินอนขึ้นไปพุ่นอยู่พุ่นตัว
โอเคครับผมครับคลิปนี้ก็มาขอเบิ่งเฮียนเพิ่นเนาะ
โอเคนะคะเป็นไงบ้างทุกคน อันคอมเมนต์มาแนวหลังคาสีนี้งามบ่
อ่าสวยไหมราคาสีนี้ผ่านไหม
เฮือนสีนี้ทาโทนสีนี้งามบ่
ผ่านไหม
ขออ่าคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าหลังคาบ้าน
ขอความเห็นขอความเห็น
ผู้ใดใส่ใจแล้วขอความคิดเห็นแนวบ้านหลังคาบ้านแบบนี้กับแบบเป็นยักษ์น่ะอันไหนมันดีกว่ากันอันไหนมันงามกว่ากันอันไหนมันทนกว่ากันเนาะแล้วก็เศษสีบ้านก็จะคล้ายๆแบบนี้นะคะ
จ้า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
สวัสดีครับ